ก็ขอเจริญพรนะ ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์เนาะ ของวัดหงสาวดีคำแจเนาะ
นะ
ก็ จะขึ้น ทำความสะอาดนะโดยเอาต้นไม้เล็กๆเนาะที่อยู่บนหลังคาโบสถ์โบสถ์นี่เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่โบสถ์โบราณนะคุณโยมนะนะ ดังนั้นแล้ว มีต้นโพขึ้นไปอยู่ข้างบนโน้นนะ วันนี้ก็มีหลวงพี่กตะธัมโมนะ อืมเป็นผู้ปีนบันไดขึ้นไป นะ เราทุกคนมาสาธุอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่กตะธัมโมรับบุญด้วยกันนะทำความสะอาด ออกจากโบสถ์ให้โรคภัยไข้เจ็บนะ สิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นอมงคลนะในชีวิตให้หายออกไปสูญไป
โอ้ย
ดับไปเหมือนดังขยะที่บน หลังคาโบสถ์นี้เนาะ ส่วนต้นโพนี้ก็มี รากมีโคนนะ ก็จะเอาไปทำยานะ ยา เอาไปต้มมันดีเอาไปต้ม ใส่น้ำร้อน
อาวุธอายุวัฒนะ
ชงกาแฟฉันก็เป็นยาอีกอย่างหนึ่งนะ หรือท่านใดมีศรัทธาก็เอารากของต้นโพที่ขึ้นเนี่ยเอาไป ใส่ย่ามใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะ ก็จะเกิดโชคเกิดบารมีนะ รากโพก็จะดึงดูดซับเงินทองนะ ให้ไหลมาเทมานะนี่คือความเชื่อนะท่านโยมนะพิจารณาดูแต่โบราณโบราณคนโบราณพูดแล้วส่วนมากจะเป็นจริงนะ ดังนั้นใครอยากได้รากต้นโพก็จองกับท่านพระอาจารย์เกียรติศักดิ์นะ หรือหลวงพี่กตะธัมโมนะ มีโดยมีผู้ช่วยก็คือเนี่ย เจจิเนี่ยของ
โอ้ย มันบ่ไหวดอกกันสิ พาดลงมาทางหลังอยู่
<laughs> เอามาเอาแจ้งเพื่อนเอามาใส่หัวพะโลดนะ
บ่ไหวดอก
<laughs> เออบ่ได้บ่ได้ที
บอกเมื่อตาดูน้อยๆวะ
เออมือมือมือตาเล็กๆนะ อืมต้นก็ โอ้ต้นโพต้นนี้อันนั้น ละเงามันคือจะเป็นตา เป็นของเลือดของเลือดเนาะ
เดี๋ยวดึงตาลงมาไหมหรอเราตาไว้ตัว
อ่า
ไอ้ยังไงถึงเจ้าหัวนั่น
ไหน
เขาตาไม่ง่ายก็ได้เขาตา
ว่ารุ่นนี้เขาถึงหมอคุณแล้ว โอ้ยโบ ที่กระตาขโมย โอ้ก็ได้เป็นพระเอกเขาเขากล้องดูเถอะวะ
พระเอกส่วนมากพระเอกเขาสิหลายฉาก
<laughs>
หลายบทบาทที่นี่
หลายมดบาท
อ่านซีนมันก็บ่ทัน
เออหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ก็ เย็บอังสะบ่
เออ
โอ้ทำคุณประโยชน์คักแท้กตาธรรมโมนี่แหม่
ไม่ ธรรมดาพระเอกมันต้องได้ค่าตัวแพงเลย
บ่
ใช่ไหม
อันนี้บ่ได้จักบาท
มันต้องได้ไหม
เอาไปส่งไอ้ไปส่งแบบอันเพิ่นเกิดมาให้อยู่บ่ ค่าน้ำหมอกน้ำมัน ส่งหยังก่อนล่ะส่งอังสะเพิ่นนะ
เอาไปซื้อกาแฟไป
นี่กาแฟแท้
โอ้ได้กาแฟมากินนี่เตยเนาะ
เพราะมันธรรมดาเด้
เออ
หนีไปโลด เดี๋ยวจะไปเอาไว้เอาน้ำเพื่อนนั้น
จับอยากออกไปก่อนมันบ่ลงดอกมันที่ค่าขี้ดินอยู่
แม่นบ่
อืมแต่ว่ายายฟันเท่านั้นแหละ
เหยียบรถ
มันเคยบ่โดดหัวโดดตีนเป้าลงสิตัว
เอาเอา ต้นนี้เอาไปเถอะวะเนี่ย
ถึง ถึงเบิดดิน ค่อยเอาซุ่มนี้ลงก่อน
โอ้ย ออกมาแล้วถึงแล้ว จับหัวหากมัน ไอ้ยังดอก
สรุปถ่ายรูป
จับจับ แต่มันเบาแล้วแล้ว
เมื่อยเมื่อย
แต่ว่ามันเศร้าไทยมันเศร้าเห็น
โอ้ยก็ถ่ายจนจบมันเนาะ
ว่าเอา
ทำความสะอาดคิดทำความสะอาดโบสถ์
ป้าบ่มันจะเยี่ยมบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
เหลี่ยมนั้นเหลี่ยมลงไปยังของมันมีราคา
เรียมกัน สองศูนย์ทนแล้วขั้นขั้นขั้นเห็นอันอัน บริษัทกางเกงใน
สองศูนย์สองหนึ่ง
สองหนึ่งหมดฮะ
หน่อยสองหนึ่ง
ไม่หนึ่งศูนย์ศูนย์ตัว
จุดสองหอยนะ
เออ มากันไป
เอามาเหยียบอันนี้ เอื้อมไปทั้งที่ มันบ่ถือแก้วดอกมัน
กระตาทโมดดึงดึง ดึงหากโพขึ้นมาโซ่เลยเด้อ อ่าขึ้นมาโซ่ให้ผมเนี่ยโอ้ของหายากนี่ เจ้าเจ้าโซ่เลยเจ้าโซ่เลย
มันปวดแขน
บ่
ค้ำไว้นี่ละเอาไปแล้ว
โอ้โอ้บุ่ม ล่วงลงมาแล้วแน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 วต้นโพ เดี๋ยวเด้อ อืมมันก็มี
มีหัว
เคลื่อนยังนี่
หัว
หัวบ่หัวโพ หัวโพนะ ของหายากนะคุณโยมนะ
อืม
หัวโพหัวโพนะ
ไม่ธรรมดาเด้
อืมบ่ธรรมดาเด้
มีหอดหัวนะ
เอาถือไว้ <laughs> หัวโพ
นี่ยัง อันนี้บ่แม่น
ไม่จะขึ้นไปเหยียบครับเพราะนั้นมันสิรู้ปุดิ
รู้จังได้เหยียบหัวนี่อยู่ หัวน็อต ก็บ่มีเล็กน็อตเหยียบอยู่
โอ้มีหัวน็อตอยู่
เดี๋ยวผมไปแบบนั้นมันไปบ่ถึง
บ่ถึงกับพ่อแล้ว
มันได้มาแล้ว
บ่
จับไปหยังเลยหนีหรอก
จับอยู่หั่นละ
อืมพี่ก็ มีความภาคเพียรนะมีความ อดทนนะ สูงพอสมควรนะคุณโยมสูงอยู่นะ สาธุเด้อใครกดไลค์กดแชร์ รับบุญกับหลวงพี่เกียรติศักดิ์นะ อืมกตะธัมโมนะ
เนี่ยว่ายี่สิบไร่
ขอให้โลคาพยา อุปัทวะภัยอันตรายทั้งหลายหายไปนะ อืม ทุกภพทุกชาติถ้าได้เกิดก็ขอให้เกิดเป็นผู้ที่อยู่สูง
งดงาม
อ่ามีผิวสวยงามเปล่งปลั่ง <laughs> เอาอีหลีดิอานิสงส์ของการทำโบสถ์บ่แม่นธรรมดานี่ครับ
แต่ยกซอฟ้าก็จะยังไม่ยกนะ
เอาอีหลีเด้เรื่องจริงนะเนี่ย อานิสงส์ของการกวาด ใบไม้ออกจาก อ่าลานโบสถ์ลานวิหารนี่ก็เขียนไว้อยู่ในพระไตรปิฎกอยู่เด้
แต่ว่ามันแตกแล้วกันฝนตกมาก็ไหลลงบนละเกียด
อืมแม่น
เดี๋ยวมันกันลงเองมันมัน
อ่า
เอาเอาไปกวดส่งให้เพิ่นเพียงโอ้ถึงบ่
โอ้ยกลัวมาได้ มันบ้างสองมือมาได้
บ่ บ่
มันรับมือเดียวสู้มือเดียว
เอาละโอ้เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อ
อืมหักเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
บอกนะมันสิหงายพังงาง อ่ะขามา
ต่อไปก็เป็นลุงระวังด้วยระวังด้วย
เอาทั้งไดโน่เนาะ
ไม่จะเอาหัวลงมาดิ
<laughs> อย่าหัวลงนะ เออ
เอาไม่แน่เลยเอาหัวลง
แล้วก็หัวร่องนะหัวเม็ดโปรตีน
เกิดดีแท้มันเกิดทั้งราคามันก็เกิดวิกฤตนี่
เอา ของมันขังก็ต้องอยู่ที่ของลำบากเอารถเอารถ เอารถผมอยากได้ปูนซีเมนต์จะได้ขี่ดินบ่อย่างนึง
แต่หนังที่ดินเนาะ
มันแง่มันปักลงอย่างนี้มันเลื่อน
เฮ้ยแต่ได้ปักลงแล้วมัน
ไปจับหัวมันรู้ป่ะที โซ่หัว ใส่โซ่หัวอะไร
อันนี้
ลงลงไปเดียว
โมแม่นอันนั้น
ไอ้ต้นยางเสียดี
จับ
ต้นสมกบตัว
มันก็กับ มันก็ไปได้เลย
ต้นสมกบ
สมกบหรือสมเขียด
อืม
อืมเป็นหาบเลยเนาะ เป็นหัว
อ๋อเป็นคู่อย่างดีเลย
อืม
สวยแต่ละเนาะ
เมตตามหานิยม
อืมเอา
ความรักใคร่
เอาไปปลูกไว้นากุด
อันนี้อันนี้ยัง
บ่แล้ว
สัมไป